เขาเหรอมั่วแล้วป้ามั่วแล้ว
มึงเนี่ยมั่ว
มั่วแล้ว
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยกำลังทำพิธีมิซาบอกเดี๋ยวผมจะสัก
มั่วแล้วมั่วแล้ว เอากระโปรง
กูทำของกูเอง เดี๋ยวกูคอยทำของกูไปไอ้ควายดอง เดี๋ยวตำรวจจะมากับพี่โนดแอบยิงเลยเนี่ยเขาว่าอย่างนี้เลย
หนักเลยนะพี่ยาย่า
รับบทหนัก
ดูนี่มาลื้อของเราเต็มเลยดูที่เนี่ย
ใครทำป้ายายอ่าป้ารัตนาใครทำใครรื้อ
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ควายทำ
อ๋อ
เหรออ๋อ โทษไปไม่ใช่เรา
ก็มันนั่นแหละมันนั่นแหละเป็นควาย
รอดตัวไปป้า รอดตัวไปไม่ใช่เราควายไม่ใช่เรา
ชีวิตเราที่แท้จริงนะไม่เคยไปรังเกียจไม่เคยไปไปเอาเรื่องไปทำบ้านใครแบบ
แบบนี้เหรอ
ร้ายกาจเลยนะพระสงฆ์พูดเลยนะ
ป้าอ่ะ
เดี๋ยวรัตนา
ป้าพับไปป้า
กูพาอยู่เนี่ยมาเวียนอย่างเงี้ย เดี๋ยวฮะพี่ศักดิ์นินรัตดาวาสนาดานในยมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
เร็วๆเดี๋ยวจะเสร็จไหมเนี่ยมานั่งพูด
กูทำกูเรื่อยๆมึงไม่ต้องมาทะเยอทะยานของกูหรอก
ไม่มีใครก็ถามหรอก ไม่ต้องบอกเขาหรอก
มึงในอีสัตว์
เอาพับไปเร็วๆค่ะ
ดูมันเหวี่ยงของฉันเนี่ย เราทำเรียบร้อยตั้งของเราเนี่ยโหยเหวี่ยง เดี๋ยวกูจะไปบอกพระสงฆ์ให้เทศน์ในวัด พระสงฆ์เขาเขากวักมือเรียกเราให้พูดเพราะมันนอกโทรมานะ เดี๋ยวจะมากันแล้ว
เสื้อผ้าแกเยอะมากเลยนะ
นี่ป้าจะมาพับยังไงเออเนี่ยชุดใหม่ๆยังไม่ใส่เลย
เยอะมาก อืม
ป้าจะพับไปจริงๆแล้วแหละ
มันลื้อออกมานะ
แต่กระโปรงป้าให้เอาเอามาเก็บเอาพับไว้นี่ยังไม่ใส่ป้าป้าอะ
เดี๋ยวเจ๊เป็นคนเรียบร้อยนะชีวิตจริงอ่ะดูมันเรียกวิ่งเนี่ย
ป้าอะ ป้าอะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนให้แอบยิงเลยเดี๋ยวใส่ลุงจิตมา
เอาพับไปเร็วเขาดิ กระโปรงอะเร็ว
กูพาไปเรื่อยๆที่ของกูมึงลุกออกไปเลย เวียงใส่หน้าเราเนี่ยพี่พี่ทั้งหลายอีควายดอนเดี๋ยวจะให้พระสงฆ์เทศน์ในวัด
ไล่กูเลยเว้ยไล่กูเลย
คนมันตายก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
เอาพับกระโปรงเร็วเร็วเขาดินี่มันชุดนอนป้าเร็วเข้า
มึงอย่าเหวียงกูนะ
ก็ก็เร็วๆดิ
ฉันทำของฉันเรื่อยๆมึงเหวียงใส่ตัวฉันเนี่ย
ใครทำใคร
ใส่หน้าเราเลย
ใครทำป้า
เร็วๆ
มัน
รัตนา
เข้า
ลื้อมาเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวจะไปช่วย
อีสันดานเฮียเดี๋ยวกูจะไปบอกพระสงฆ์เทศน์ในวัด
ด่าไม่มีชิ้นดีเลย
เดี๋ยวเหอะคนมันตายเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้ว
ชุดใหม่ยังไม่ใส่เลยเอากระโปรงมาเร็วเข้าดิ
กูค่อยๆเก็บของกูเนี่ยมันนั่งเหวียงใส่หน้าใส่ตาเรา
เหมือน เหมือนแล้วนะเหมือนแบบไม่ไหวแล้วนะ
อีสันดานเฮียเดี๋ยวกูจะสวดภาวนาตามที่พระสงฆ์สอนเนี่ย
โอเค ด่าแบบไม่มีชิ้นดีอ่ะ
เจ๊จุกเจ้าหนาดานในยมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
สายเมนสายไฟสายดิน
มึงสายควาย
เออ
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ตอบทันก่อนเลยนะ ตอบแบบไม่คิดนะ
เดี๋ยวเหอะชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
ว่า นั่นน่ะชุดนอนไม่ชุดนอนดิรีบเก็บถูกๆแล้วมาเรียงในตู้ด้วยนะทำให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนเร็ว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 
ไม่ต้องมาสั่งกูนะไม่ต้องมาสั่งกูนะไม่ต้องสั่งกูเลย
เร็วรีบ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 ฉันไม่รีบทำให้เสร็จเสร็จไปไปรีบรีบรีบทำแล้วไม่ต้องมาไล่อะไรเส้นที่มันเร็วๆเลยเรียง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 อันนั้นคือกระโปรงกระโปรงอันนั้นก็คือชุดก็ชุดชุดชุดเรียงเรียงไปไม่ต้องเถียงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ควายดองเดี๋ยวคนจะมาแอบยิงมึง ไม่ต้องส่งออก นี่แหละคนเขาจะมาแอบยิงมึงละเพื่อพี่โนดบอก
เร็วเร็วเร็วเสร็จนี่ก็จบแล้ว
ด้วยมันมาเหวี่ยงของให้เราพับผ้าแล้วเราก็พับของเราอยู่เรียบร้อย
เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเที่ยงเช้าๆไม่ต้องกินข้าวเที่ยงหรอก
มึงจะมาแดกบ้านกูเลย เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดกับศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงประสงค์พูดอย่างนี้เลย
เร็วๆเลย สายเมนสายไฟสายยาง
คนมันตายเขาถือปืนกันเลยนะเขาเอาสับเลยนะบอกจะจะฟันมัน
สายสิญจนนะป้าสายสิญจนมายัง
มึงไม่ต้องถามเลยไอ้ควายดอง
แล้วก็ ใส่แยกเสื้อผ้าให้ต่างหาก
มึงมาทำอย่างนี้มึงได้ยังไงเนี่ยชีวิตจริงนะกูจะจริงๆมันลื้อมานะ
แต่ชุดใหม่ๆไม่ใส่มาเลยจะเอาไปใส่ให้หมดเลย
เราก็ต้องเก็บ
ป้าป้า
ค่อยเก็บอย่างเงี้ย
ป้าต้องรีบใส่ก่อนเดี๋ยวตาป้าตายไปไม่ได้ใส่นะเสื้อผ้านะ
เดี๋ยวมึงก็ตายไปมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูนะไอ้ควายดองช่างเยอะหน้าหมา
โอ้ยโอ้ยไม่กล้าเอาหรอกนี่ขนาดเป็นๆนะยังขนาดนี้
ได้ปะ หน้าหมาเลย
เฮ้ยโอ้
นี่ชีวิตจริงเนี่ยเจ๊จุกเจ้าวัฒนาดานในยมาโนดรัตนาวัฒนา
เออเออ
วัฒนาสายลุงสายเมนสายไฟสายดินสาย
สายลุง
อืม
อีนี่สายเฮียเดี๋ยวคนมันตายเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะเขาบอกรัตนา
อุ้ย
นี่นะ
จะจะช่วยเหลือ
บอก FC เลย
ผ้า
เฮ้ย
ผ้าถุงสวยนะเนี่ย
เออ ขนาดเป็นๆนะยังขนาดนี้เลยถ้าตายไปใครใครจะกล้าเอาไปใส่วะเนี่ยขนาดเป็นๆยังขนาดนี้ ถ้าตายจะขนาดไหน
แต่อี อีคนนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านฉันเลยนะ
คิดดู
มันเป็นอีเหี้ย
คิดดู
ใส่ลุงทิพย์ศักนินรัตดาวาสนาดานในยมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุงประสงค์สั่งให้พูดอย่างนี้
อืม อ
เออหือื
ม
เออ
อีคนนี้เขาเอามือเอาตีนกระทืบเลยอะ
เออเหรอโอ้โหมันโหดร้ายเงี้ย
อืม
คนบ้านใต้เขารวมตัวกันเลยเขาบอกเดี๋ยวใจเย็นๆผมจะถือปืนกัน
เหรอ บ้านเหนือบ้านใต้
เดี๋ยวเพื่อนพี่โนดไง
อะไรก็แอบอ้างแอบอ้าง
เพื่อนพี่โนดมาช่วยเลยใช่ไหม
เออเป็นตำรวจเหมือนกัน
อ๋อ เอาปืนมาเลยเหรอ
มีปืนกันเยอะ
อ๋อเอารถถังมาด้วยหรือเปล่า
แอบอ้างอ่ะ ป้าชอบแอบอ้างเขา
ดูนี่ลื้อ
อืม
ไม่ไม่รู้เขารับเป็นบ้านเหนือบ้านใต้หรือเปล่าเนี่ย
มาเราก็เต็มเลยนะ มึง
อืม
แอบอ้างไปหมด
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลย
อืม
คนอื่นเขาเรียบร้อยกันมีมึงคนเดียวนี่แหละ
อืม
ร้ายกาจพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เดี๋ยวให้เอาปืนมาเลย
พี่โนดเป็นตำรวจ
เออ
ปืนมายิงรัตนา
ยิงมึงนั่นแหละ
ยิงรัตนาตายคาที่
มึงอะตาย
แต่แกทำเรียบร้อยนะนี่
พระสงฆ์พูดเลย
ยิงรัตนาตายคาที่กำลังพับผ้า
เออ
ตายคาที่
อีนี่ตายไม่รอด
อืมอืมเลยเลยทำว่าหาพวกด้วยนะ
มี
ไม่มีอยู่เลยอะคิดดูดิ
ชีวิตจริงนี่เจ๊จุกไง
คิดดูดิเหรอ
อืม
ศักนินรัตดาวาสนาดานในยมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
สายเหนือเรียบร้อยด้วย
เรียบร้อยทั้งบ้านไม่เคยไปด่าว่าใครเลยนะ
เหรอ
อืม
ชีวิตจริงเรียบร้อยในบ้านอีนี่นี่มาเหอะมาแหกปากในบ้านฉันเนี่ย
เออ
อ๋อ
พระสงฆ์บอกจะตายเร็ว
อ๋อ
เหรอ
อืม
เขาพูดอย่างนี้เลย
ก็อ้างเลยสิ พูดเองเออเอง
ไม่ใช่เออเองหรอก
โอ้ย
เขารู้คุณค่า
เขารู้จักหรือเปล่าหรือพูดเองเออเอง
อืม
ใส่ไว้ได้แล้วมั้งเสื้อตัวนั้นนะ
มั่วแล้ว
ฮะ
เสื้อนี่เดี๋ยวก็แกะเดี๋ยวดูว่าของหน้าหนาว
นี่ชีวิตจริงนะ
เนี่ยได้เนี่ย
ไหนดูสิ
ตำรวจจะมากันเยอะเลย
สวยนะเนี่ย
ยืด
น่าจะรัดละ
สวยนะแต่ว่า
แยกไป
นี่มันอย่ามายุ่งกับของกูนะ
อืม
คนมันตายก็จะแอบยิงเขาว่าอย่างนี้
อืม
เพื่อนพี่โนด
อืม
กูกำลังพับอยู่มาเวียงใส่ทำไม
เอาเสร็จยังอ่ะ
กูก็ค่อยจับของกู
อ๋อเหรอ
อีนี่มายุ่งอย่างนี้สันดานเฮีย
อืมอืม
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยนะ
ไม่รู้นึกว่าเสร็จแล้วก็โยนไปให้ดิไม่รู้
นี่เราทำเรียบร้อยนะ
แต่เรียบร้อยมากเลย
เร็วก็ดิ
เดี๋ยวใส่ลุงกระจิตก็จะมาเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมาโนด
อืมเร็วเข้า
อืม
พระสงฆ์บอกนี่ไม่ใช่พิธีจริงบ้านเธอเลยนะ
อืมอืม
เอามือสับเอาตีนกระทืบเลย เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอกให้คนมาแอบยิงนี่ เพื่อนเราเยอะมากเลยพยาบาล
โอ้
อ๋อ
ป้าเขาไล่ออกจากบ้านเหรอ เก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเหรอป้า
กูไม่ได้เก็บเสื้อผ้ากูกูพับผ้ามึงอีหน้าหีมาอยู่บ้านกูเนี่ยพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เออ ป้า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 เหรอ โอ้โหนึกว่าเขาไล่
พระสงฆ์บอกอีนี่ไม่ใช่บ้านเธอเลยนะ
อืม
ป้าเขาไล่ป้าออกจากบ้านหลังนี้แล้วเหรอ
เขาพูดถึงพี่ศักดินรัตดาวาสนาดานายมาโนด
เออป้า
อืม
รัตนาวัฒนาใสลุง
ก็จะสายรุ้ง
คนนี้นะเขาเอาตีนกระทืบเลยอะ่ะ
อืม
บอกจะเอาจริงนะรัตนาเย็นเย็นๆคนมันตายก็จะแอบไปยิงมัน เพื่อนมาโนดน่ะ
เออ ยิงมันไม่ใช่ยิงเรารอดไปป้า
ยิงยิงมึงนั่นแหละ
เอาเหรอนี่ยังไงของป้าเนี่ย
ฉันเป็นคนเรียบร้อยนะในบ้านนะนะเจ๊
พูดกำกวงกำไปกำมากำมุนาวัตตี
อือฮะ
ดูปากมัน
โลโกกุ๊กกุ๊ก
ไอ้ตายดูเลยดูตายดู
อืมอุ้ย
พี่ชายเราเป็นตำรวจพี่โนดน่ะ
เร็วๆก็
แน่มาเวียงกูก็ค่อยภาพของกู
เอาเหรอเอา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 ขอโทษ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 
อีสัตว์ นี่เราภาพเรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้หรอกนะว่า
ฮะ
ไม่ได้หรอก
โอ้ยอีนี่นะกูจะไปบอกคนมันตายให้มาแอบยิงเลยนะ
ของเก่าของเก่าจะไม่เอาแล้ว จะให้คนอื่นไป เสื้อผ้าจากบ้านแกอ่ะ
อืม
ทำอย่างนี้กับเราตลอดชีวิตเลย พระสงฆ์พูดเลยนะ
อืม
ผมไม่ทิ้งคุณนะรัตนา ผมคุยกับตำรวจอยู่หลายเรื่องแล้วเนี่ย หลายคนเลย
ทำไปพูดไปบ่นไปอะไรเนาะวู้เลอะเทอะ
เขาจะมาแอบยิงมัน ช้างเย็ด
อุ้ยเสียงดังเลยคำนี้
เวียงใส่ตัวเราตัวเรานี่เราก็อยู่ของเราเราก็จัดเรียบร้อยเนาะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปบอกในวัดเลยนะ ให้เทพระเทศพระสงฆ์หวักหวังมือเรียกเรา
อืม
บุคคลก็จะแอบยิงนะรัตนาใจเย็นๆอีควายดองมาเหวี่ยงใส่หน้าใส่หัวกูอย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงให้คนแอบยิงทำตัวอย่างนี้นะ
แต่อาจารย์หมออยู่แล้วไม่รอดอะวันเนี้ยมีอาจารย์หมอไม่อยู่
อืม
เดี๋ยวใส่ลุงจิตอะไรก็จะมากันหมด
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดใหม่ก็ได้เนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวกูจะสวดบรรยายนะคน
ใส่ไม่ได้ก็ยังขี้เหนียว ขี้หวง ขี้ตืด ขี้สารพัดขี้เลยคนเนี้ย
แต่อีนี่มันมายุ่งกับฉันนะ
อ๋อ
นี่แหละมโนด
รู้ตัวเองใส่ไม่ได้ยังขี้เหนียวขี้ตืด
ศักนินลัดดาวาสนาดานในยมาโนดก็จะถือปืน
เหนื่อยใจกับแกจริง ๆ เลยคุณยายรัตนาเนี่ย
แอบยิง บ้านที่แท้จริงของกูไม่ใช่ของมึง
ตัวใหม่ยังไม่ใส่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเหอะ
เอาไปไทยเลย
คนบ้านใต้เขาพูดกันหมดแล้ว
เสื้อผ้าของบ้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วเนี่ยหมดไปแล้วใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยแต่เสื้อผ้า FC ทั้งนั้นเลย
มึงจะมาจับกูจับ.